โอเค อันนี้เป็นบทที่สองนะคะ ในเรื่องของ เคมีที่เป็นพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตในชีวะเพิ่มเติมเล่มหนึ่ง แล้วก็มาถึงตรงนี้และที่เป็นปฏิกิริยาเคมีในเซลล์ของสิ่งมีชีวิต อันนี้มันจะแบ่งออกเป็นสองหัวข้อย่อยๆ ก็คือ ปฏิกิริยาเคมีทั่วไป พี่ก็จะพูดว่าปฏิกิริยาเคมีเนี่ยมี concept เป็นยังไงบ้าง แล้วก็มีแบบดูดพลังงานกับคายพลังงาน แล้วมันต่างกันยังไง แล้วเราจะดูยังไง มีกราฟอะไรให้ดูอะไรแบบนี้ อันนี้ก็คือตัวต่อไปก็คือเอนไซม์ เอนไซม์ เขียนผิด เอนไซม์ก็คือที่เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาเคมีในสิ่งมีชีวิต ว่ามันทำอะไรบ้าง แล้วก็ส่วนประกอบยังไง มีตัวยับยั้งอะไรแบบไหนบ้าง โอเค งั้นมาเริ่มกันตรงปฏิกิริยาเคมีตรงนี้ก่อนนะคะ ในหนังสือกระทรวงหัวข้อนี้มันจะเป็นหัวข้อ สองจุดสาม นะคะ ปฏิกิริยาเคมีในสิ่งมีชีวิต บทนี้เนี่ยก็จะต้องใช้ความรู้ในเรื่องของเคมีมาเกี่ยวบ้าง ปฏิกิริยาเคมีในสิ่งมีชีวิต เราก็รู้แล้วว่าเนี่ย A บวก B C บวก D แบบนี้ เราจะเรียก A กับ B ที่เข้าทำปฏิกิริยากันว่าสารตั้งต้น ภาษาอังกฤษก็คือ substrate พอทำปฏิกิริยากันเสร็จแล้วปุ๊บ มันก็จะได้เป็น C บวก D ออกมาแบบนี้ เราจะเรียกอันนี้ว่าเป็นสารผลิตภัณฑ์ ที่เรียกว่า product โอเค หลังจากนี้พี่อาจจะแทนสารตั้งต้นด้วย substrate นะ ก็อย่างง ต้องจำศัพท์ไปด้วยนะ โอเค เรื่องแรกที่พี่อยากจะพูดก็คือว่า ปฏิกิริยาเคมีทั้งหมดในสิ่งมีชีวิตเนี่ย เราจะเรียกว่า เมตาบอลิซึม ต้องจำนะ เมตาบอลิซึมเนี่ย ก็จะแบ่งออกเป็นสองอย่างก็คือ หนึ่งคือ แอนาบอลิซึม แอนาบอลิซึมเนี่ย จะเป็นปฏิกิริยาการสังเคราะห์สาร สังเคราะห์สาร ทีนี้การสังเคราะห์สารเนี่ย เราต้องใช้อะไร เราจะต้องใช้พลังงานในเซลล์ เช่นใช้ เอ ที พี อะไรแบบนี้ แบบนี้เราจะเรียกว่าเป็นปฏิกิริยาแบบดูดพลังงาน ก็คือดูดพลังงานในเซลล์ไปใช้สังเคราะห์สาร ตัวอย่างเช่น กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงเนี่ยก็คือเรา สังเคราะห์สารใช่ไหมก็คือสังเคราะห์แป้งนั่นเอง แต่ว่ากระบวนการสังเคราะห์โปรตีน นี่ก็คือกระบวนการสังเคราะห์สารนั่นแหละ โอเคข้อที่สอง เมตาบอลิซึมแบบที่สองก็คือแคตาบอลิซึม แคตาบอลิซึมเนี่ยจะเป็นปฏิกิริยาที่สลายสาร เมื่อกี้เราดูดพลังงานไปใช้สังเคราะห์สารดังนั้นการสลายสารเนี่ยมันก็จะให้พลังงานออกมา ก็คือ เป็นการคายพลังงานนั่นเอง ตัวอย่างปฏิกิริยาก็เช่นการหายใจหลับเซลล์ หายใจหลับเซลล์เนี่ยมันก็คือการสลายสารอาหารใช่ไหมเพื่อให้ได้พลังงานออกมาเป็น เอ ที พี โอเค อันนี้ก็คือเรื่องเบื้องต้นแล้ว ทีนี้เราจะเข้าสู่ คอนเซปต์ของปฏิกิริยาเคมีในสิ่งมีชีวิต นะคะ โอเค คอนเซปต์เลยที่ต้องรู้ คอนเซปต์แรกก็คือว่า สมมติว่าเรามีธาตุหรือสารประกอบอะ อย่างเช่นออกซิเจนแบบนี้ โอ สอง ใช่ไหมแล้วก็เขียนได้เป็น O พันธะคู่แล้วก็ O หรือว่าน้ำ ก็จะเป็นไฮโดรเจน เอช ทู โอ แบบนี้ใช่ไหมก็คือ H สองตัวแล้วก็ O หนึ่งตัว แบบนี้ ไอ้เจ้าขีดขีดเนี่ยที่พี่ขีดไว้ขีดขีดเนี่ยมันคือ พันธะเคมีใช่ไหม ที่เราต้องรู้ก็คือว่า ในสารประกอบหรือว่าธาตุที่มีพันธะเคมีเนี่ย พันธะเคมีเนี้ย จะมีพลังงานสะสมอยู่ ที่เราเรียกว่าพลังงานพันธะ และถ้าเกิดว่า ถ้าพันธะเคมีเนี่ย ได้รับพลังงาน มากพอ อย่างเช่นพี่ใส่พลังงานเข้าไปในพันธะเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันได้รับมากพอมันก็จะเป็นยังไง มันก็จะสลายพันธะออก สมมุติจากน้ำเมื่อกี้ เอช ทู โอ พี่ใส่พลังงานเข้าไป ใส่พลังงานเข้าไป เมื่อมากพอมันก็จะสลายออกเป็นไฮโดรเจน ออกซิเจน ไฮโดรเจน แบบนี้ ก็คือเป็นอิสระต่อกันและไม่มีพันธะระหว่างกัน เพราะว่ามันสลายพันธะไปเมื่อกี้แล้วไง โอเค แล้วพอสลายพันธะเสร็จแล้ว มันก็จะสร้างพันธะใหม่ พอสร้างพันธะใหม่ก็จะเป็นสารตัวใหม่ที่ไม่ใช่ตัวเดิมแบบเมื่อกี้ ดังนั้น เราอาจจะพูดได้ว่า ปฏิกิริยาเคมี มันก็คือการเปลี่ยนแปลงโมเลกุลของสารตั้งต้น ก็คืออันนี้เปลี่ยนแปลงโมเลกุลของสารตั้งต้น มีการสลาย แล้วก็สร้างพันธะ ทำให้อะตอมอะ อะตอมมันก็จะจัดเรียงตัวใหม่ ได้เป็นผลิตภัณฑ์ อย่างเช่นที่เราพูดเมื่อกี้ว่า A บวก B ใช่ไหม ได้ C บวก D A บวก B เราเรียกว่าเป็น สารตั้งต้นใช่ไหม เราก็จะเปลี่ยนแปลงโมเลกุลของสารตั้งต้น คือใส่พลังงานเข้าไป แล้วก็ พันธะเนี่ยมันก็จะสลายออก แล้วอะตอมมันก็จะวูบวูบวูบแล้วก็จัดเรียงตัวใหม่ แล้วก็สร้างพันธะใหม่ ก็จะได้เป็นผลิตภัณฑ์ก็คือ C บวก D แบบนี้ โอเค เรื่องต่อไปที่เราต้องรู้ก็คือ ปฏิกิริยาเนี่ยมันก็จะมีสองแบบด้วยกัน แบบแรกเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นแบบดูดพลังงาน แบบที่สองก็คือคายพลังงาน มันก็จะมีกราฟ กราฟที่เราควรจะรู้ มันก็จะวาดเป็นแบบนี้ ถ้าใครได้เรียนพันธะเคมีมาแล้ว เอ๊ะมันอยู่ในบทพันธะเคมีหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจ อาจจะอยู่ในบทอัตราเนาะ ถ้างั้นก็อาจจะยังไม่ได้เรียน จะเป็นกราฟแบบนี้โดยที่แกนตั้ง แกนตั้งก็คือพลังงานแล้วแกนนอนก็คือ การดำเนินไปของปฏิกิริยา แบบนี้ ทีนี้กราฟของดูดพลังงานเนี่ยก็จะเป็นกราฟที่ เป็นแบบนี้ แบบนี้ก็คือ ต้นกราฟเนี่ยมันจะลงมายาวกว่า ส่วนท้ายกราฟมันจะอยู่แค่ตรงนี้ ตรงนี้ก็คือจุดที่มันเป็นสารตั้งต้น พอเวลาผ่านไปปฏิกิริยาดำเนินไปมันก็ ค่อยๆมีพลังงานสูงขึ้นก็คือเราใส่พลังงานเข้าไปนั่นแหละ ตรงจุดนี้มันจะเกิดสารที่เรียกว่า สารมัธยัน หรือว่าชื่อภาษาอังกฤษก็คือสาร intermediate สารเนี้ยมันก็จะ ไม่อยู่ตัว ซึ่งก็คืออาจจะกลับไปเป็นสารตั้งต้นหรือว่า ไปทางฝั่งนี้เป็นผลิตภัณฑ์ก็ได้ตามความเหมาะสมของมันณตอนนั้นๆ แบบนี้ ตรงนี้เนี่ยช่องว่างพลังงานระหว่างสารตั้งต้นไปจนถึงสารมัธยัน แบบนี้เราจะเรียกว่าพลังงานกระตุ้น หรือย่อว่า อี เอ A A ต้องห้อยไว้ข้างล่างนะคะ พลังงานกระตุ้นก็คือ จากสารตั้งต้นอะเราต้องใส่พลังงานเข้าไป อย่างน้อยก็เท่านี้ ที่จะให้มันกลายไปเป็นผลิตภัณฑ์ได้ ถ้าเกิดว่าเราใส่พลังงานไปน้อยกว่าพลังงานกระตุ้นอะมันก็จะไม่เปลี่ยนเป็นผลิตภัณฑ์ โอเค เช่นกัน ในด้านกราฟของปฏิกิริยาคายพลังงานมันก็จะเหมือนกัน แกนตั้งเป็นพลังงานเหมือนกัน แกนนอนเป็นการดำเนินไปของปฏิกิริยาเหมือนกัน แต่ว่า กราฟของการคายพลังงานเนี่ย จะเป็นแบบนี้ ก็คือ พลังงานของผลิตภัณฑ์น่ะ มันจะต่ำกว่าสารตั้งต้น ตรงนี้คือสารตั้งต้น แบบนี้ และเหมือนเดิมสารตั้งต้น กับสารมัธยันสารมัธยันตรงนี้เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นพลังงานกระตุ้นก็คือ อี เอ นั่นเอง แบบนี้ ดังนั้น เราอาจจะสรุปได้ว่า ปฏิกิริยาดูดพลังงาน พลังงานของ สารตั้งต้นเนี่ย จะน้อยกว่าพลังงานของผลิตภัณฑ์ อยู่พลังงานพันธะนะ ส่วนปฏิกิริยาคายพลังงาน พลังงานสารตั้งต้น จะมากกว่าผลิตภัณฑ์ พอผลิตภัณฑ์มัน ต่ำกว่าใช่ไหมแบบนี้เวลาพลังงานมันต่ำๆอ่ะ เราจะพูดว่ามันเสถียร โอเค ในหนังสือกระทรวงเขาก็จะยกตัวอย่าง ปฏิกิริยาที่เป็นแบบดูดพลังงาน ก็คือ ปฏิกิริยาการที่เราแยกน้ำด้วยไฟฟ้าเราก็คือมีน้ำใช่ไหมแล้วเราก็ใส่พลังงานเข้าไป มันก็จะกลายเป็นไฮโดรเจนบวกออกซิเจน แบบนี้ ก็คือการที่เรามีสารตั้งต้นแล้วเราต้องใช้พลังงานภายนอกใส่เข้าไปเพื่อให้มันเกิดปฏิกิริยาแบบนี้ก็คือเป็นปฏิกิริยาดูดพลังงาน และถ้ากลับกันไปฝั่งนี้เป็นปฏิกิริยาดูดพลังงาน ถ้าเกิดว่าเราเอาไฮโดรเจนบวกน้ำแล้วก็ภายใต้ความดันที่ไฮโดรเจนบวกออกซิเจนเนาะแล้วก็ภายใต้ความดันที่สูงมากเลยเนี่ยมันก็จะกลายเป็นน้ำ นอกจากมันจะให้น้ำแล้วมันยังให้พลังงานออกมาอีกก็คือเป็นปฏิกิริยาแบบคายพลังงาน เนาะอันนี้ก็คือดูดเข้าไป อันนี้ก็คือเราคายออกมาเนาะ โอเค เท่านี้ก็คือเป็นเบื้องต้นของปฏิกิริยาที่พี่อยากให้รู้ เดี๋ยวรีวิวให้ดูเนาะ ก็คือพี่พูดว่าปฏิกิริยาเนี่ย มีสองแบบ ก็คือแบบดูดพลังงานแล้วก็คายพลังงาน สิ่งที่เราต้องจำก็คือกราฟ กราฟเป็นแบบนี้ ดูด ส่วนกราฟคายจะเป็นแบบนี้ก็คือต้องจำรูป ถ้าถามว่าพลังงานพันธะของอะไรน้อยกว่าอะไรก็คือดูจากรูปเลย ตอนนี้เป็นสารตั้งต้น สารตั้งต้น สารมัธยัน แล้วก็สารผลิตภัณฑ์แบบนี้ ตัวอย่างปฏิกิริยาที่เป็นดูดก็คือการแยกน้ำด้วยไฟฟ้าแล้วก็ ตัวอย่างที่เป็นคายก็คือ ปฏิกิริยากลับของอันนี้ก็คือจะเป็นตัวนี้ ก็จะคายพลังงานออกมาแบบนี้ โอเค ก็คือพี่พูดในเรื่องนี้จบแล้วปฏิกิริยาเคมีโดดกับคายจบแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเอนไซม์กันต่อ
รักใครชอบใครอย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปให้สักคนนะคะ
สองลบเจ็ดทั้งหมดกำลังห้าอย่างนี้ใช่ปะข้อสองเลยตอบสามเห็นปะแค่เข้าใจนิยามของเลขยกกำลัง